สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่รายการข่าวสามสีค่ะ 30 นาทีต่อจากนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันนะคะ วันนี้อยู่กับแจ็คกี้พี่อาร์มแล้วก็พี่มาวิน
ครับ
ครับ
ค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตเรื่องอะไรกันดีคะเริ่มเลย
เยอะแยะเลยนะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องเกี่ยวกับสถิติกันก่อนดีกว่า
ใช่ฮะ
ได้
แต่
ครับ
เลยค่ะ
นี่เชื่อว่าเป็นสถิติที่เมืองไหนก็ไม่น่าอยากจะได้อันดับหนึ่งของสถิตินี้นะ
เข้าใจ
ค่ะ
ครับนั่นก็คือเมืองที่รถติดที่สุดในประเทศไทยถามทั้งสองท่าน
ฮะ
โอ้
คิดว่าเป็นเมืองไหนจังหวัดไหนในประเทศไทยที่รถติดเยอะที่สุด
ผมว่า
ก็ตกกรุงเทพนะ
ก็ เมืองหลวงนี่แหละฮะกรุงเทพ
ใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะ
ป่ะใช่ไหม
หลายคนต้องคิดว่ากรุงเทพแต่เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะ
ฮะ
ฮะ
เพราะว่าคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือหาดใหญ่สงขลาเขาแซงหน้ากรุงเทพไปแล้วครับ
อุ้ยตายละ
โอ้
ทอมทอมบริษัทเทคโนโลยีที่มีความเชี่ยวชาญด้านข้อมูลการจราจรระดับโลกจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับเขาได้เปิดเผยรายงานดัชนีการจราจรทางบกประจำปี 2024 ซึ่งก็มีข้อมูลของประเทศไทยด้วยนะครับโดยพบว่าจังหวัดในประเทศไทยที่มีความเร็วเฉลี่ยในการใช้การเดินทางด้วยรถยนต์ต่อระยะทาง
ครับ
10 กิโลเมตรหรือว่าที่เข้าใจง่ายก็คือจังหวัดที่รถติดที่สุดในประเทศไทยเนี่ยผลออกมาบอกว่าปีนี้หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครองอันดับหนึ่งนะฮะเมืองที่รถติดที่สุดในไทยด้วยความเร็วเฉลี่ย 24.12 นาทีอยู่ที่อันดับที่ 102 ของโลกนะฮะขณะที่เชียงใหม่นี่ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันตามมาติดๆเลยนะครับด้วยความเร็วเฉลี่ย
อ่า
23.31 นาทีอยู่ที่อันดับ
โอ้ตาย
116 ของโลกไปมาล่าสุดเป็นไงกลับบ้าน
เออ อยู่แต่บ้านจ้ะ
อะไรเนี่ย
ตรงประเด็น
ไปที่ภาคอีสานมาดีกว่า
ครับ
ได้ค่ะ
นะครับต่อด้วยแชมป์ภาคอีสานคือขอนแก่นนะฮะความเร็วเฉลี่ย 22.19 นาทีอยู่ที่อันดับที่ 145 ของโลกส่วนกรุงเทพเซอร์ไพรส์ไหมล่ะมาเป็นอันดับ 4 นะ
โอ้ย
ด้วยความเร็วเฉลี่ย 21.51 นาทีอันดับที่ 161 ของโลกและอันดับที่
ค่ะ
5 อยู่ที่ภาคอีสานนะครับโคราชความเร็วเฉลี่ย 20.57 นาทีอันดับ 184 ของโลกนะครับซึ่งรายงานนี้ทางทอมทอมเขาใช้เวลาในการเก็บข้อมูลแล้วก็จัดอันดับทั้งหมด 500 เมืองนะครับที่กระจายอยู่ใน 62 ประเทศทั่วทั้ง 6 ทวีปของโลกนะฮะ
ประเทศไทยเราซัดไป4-5เมืองนะครับ
แต่ไม่น่าเชื่อนะหาดใหญ่
เนาะ
นะ
จะแซงกรุงเทพไปแล้วว่ะ
ใช่แต่ว่าโอ้โหเวลาเราไป
ใช่
อย่างพี่ไปขอนแก่นบ่อยไปโคราชบ่อยเราก็จะรู้ว่าอ๋อมันติด
ค่ะ ค่ะ
มัน
จริง
อ๋
ติดจริงใช่
ๆมันติดจริงๆนะ
อ
แต่เนี่ยหาดใหญ่ต้องไปลองซะหน่อยอยากไปมากเลย
โอ้อยากไป
เอา
อยากไปมาก
ลองรถติดหาดใหญ่
เหรอ
อยากไปลองมากอยากไปลองมากเป็นยังไงอาหารก็อร่อยครับ
เอาละค่ะมาถึงกิจกรรมวันเด็กกันบ้างดีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันเด็กคือวันพรุ่งนี้
ครับ ฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้นะคะหลายหน่วยงานเขาก็เริ่มทำการจัดกิจกรรมกันแล้วนะคะอย่างที่สถาบันราชานุกูลค่ะวันนี้นะคะเขาก็จัดงานวันเด็กแห่งชาติบอกได้เลยค่ะว่าบรรยากาศคือสนุกสนานมากๆค่ะ เช้าวันนี้นะคะที่สวนป่าราชาภิรมย์ค่ะสถาบันราชานุกูลกรมสุขภาพจิตนะคะได้จัดงานวันเด็กแห่งชาติในธีมงานมอบพ่อแม่ที่อ่อนโยนเป็นต้นแบบให้ลูกรักมีกิจกรรมมากมายค่ะทั้งการแข่งขันกีฬาแล้วก็การเล่นเกมชิงของรางวัลต่างๆนะคะรวมไปถึงการแสดงของน้องๆหนูๆแล้วก็พี่ๆซึ่งหนึ่งในนั้นค่ะก็คือหนุ่มๆวงโซล่าที่ส่งน้องฟูมน้องยูโรน้องดีนาแล้วก็น้องบลูเนี่ยนะคะเป็นตัวแทนของเพื่อนๆไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆชวนน้องๆเนี่ยเต้นเพลงยาวไปยาวไปอย่างนี้ไง
ก็เต้นหน้าเวทีเลย
ใช่ถูกต้องค่ะพร้อมกับพี่ปูปริศนานะคะที่เป็นตัวแทนจากทางช่อง3เอาปฏิทินดาราแล้วก็ตุ๊กตาจากละครมือปราบกระทะรั่วนะคะ
แล้วก็ยังมีตุ๊กตาจากซีรีส์คุณได้ไปต่อด้วย
อ๋อไปมอบให้กับน้องๆนะคะเรามีเสียงของน้องๆวงโซล่าด้วยถูกไหมคะอยากฟังเสียงน้องเชยค่ะ
เรามาที่นี่ทุกปี ค่ะก็เป็นที่นี่เป็นเมื่อก่อนนี้จะชื่อโรงพยาบาลปัญญาอ่อน แล้วก็ ในหลวงท่านทรงเปลี่ยนชื่อให้เป็นโรงพยาบาลสถาบันราชานุกูล ในพระบรมราชูปถัมภ์เราก็มีความสุขเนาะเราเคยมาแจกของเด็กๆที่เขาเป็นเด็กพิเศษนะคะก็เห็นถึงความตั้งใจของคุณพ่อคุณแม่ที่แบบตั้งใจดูแลเขาอะ คือมันต้องใช้ความอดทนเยอะมากนะ
เอาจริงรู้สึกดีนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าน้องๆเนี่ยพอเห็นบรรยากาศมันคึกคืนเราก็รู้สึกแบบดีใจไปด้วยแล้วก็แบบมามอบความสุขด้วยเรายิ่งอิ่มเอมกับความสุขยิ่งไปใหญ่เลย
น้องๆที่เป็น FC เรามากขึ้นเนี่ยก็มาจากน้องๆเด็กๆด้วยครับแล้วก็วันนี้พวกเราก็มาแสดงกับน้องๆในวันเด็กด้วยก็รู้สึกว่า วันเด็กผมมีความสุขมากครับปีนี้ครับ
ใช่ครับก็ถึงแม้ว่าอ้ายจะมา4คนครับเป็นตัวแทนจากโซล่า13 คนนะครับก็รู้สึกว่า enjoy ดีครับเหมือนไม่ได้มางานวันเด็กนานมากมากแล้วครับผมได้รู้ว่ามีงานดีๆอย่างนี้อยู่แถวบ้านผมด้วยใช่ก็รู้สึกดีใจ
แถวบ้าน
ใช่ครับผม
ก็อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในความฝันของตัวเองครับผมอย่าเอาแบบว่าข้อจำกัดของตัวเองมาเป็นแบบมาจำกัดความฝันของตัวเองครับผมทุกคนทำได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำครับผม
อยากให้ เด็กๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็เป็นคนดีของสังคมนะคะ
ส่วนวันพรุ่งนี้นะครับมีหลายหน่วยงานที่เตรียมมอบความสุขให้กับเด็กๆนะครับอย่างที่กองทัพอากาศก็ได้เตรียมจัดกิจกรรมนะครับทั้งที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศและการบินแห่งชาติฝูงบิน 601 กองบิน 6 นะครับสนามบินเล็กทุ่งศรีกันรวมถึงกองบินต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับทุกๆปีเด็กๆจะชอบมากนะฮะเพราะจะได้ชมการแสดงเครื่องบินผาดโผนแบบนี้ฮะยุทโธปกรณ์ต่างๆและกิจกรรมอีกมากมายนะครับคุณผู้ปกครองพ่อแม่นะฮะใกล้ที่ไหนพาน้องๆไปร่วมสนุกได้ที่นั่นตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึงบ่าย 3 โมงเย็นครับ
ส่วนที่พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับนี่ก็เตรียมจัดงานวันเด็กเหมือนกันนะครับพรุ่งนี้คุณแม่คนสวยนะครับคุณต่ายชุติมาก็จะควงลูกสาวสุดน่ารักน้องพี่พิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์นะครับไปร่วมแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงลูกนะครับพร้อมเผยเคล็ดลับเลี้ยงลูกอย่างไรให้สดใสแข็งแรงและเติบโตสมวัยอย่างมีคุณภาพนะครับนอกจากนี้น้อง พี่พิมพ์แล้วก็แม่ต่ายเองก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆที่เข้าร่วมงานได้สนุกลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษไปกับทั้งคู่นะครับพร้อมกับมีเภสัชกรหญิงเพ็ญพรวัฒนชัยสิริกุลครับที่จะมาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้การเลี้ยงเด็กพร้อมพัฒนาการของเด็กและเยาวชนให้มีสุขภาพเติบโตสมวัยแข็งแรงและมีความสุขนะครับงานก็จะจัดขึ้นวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าเป็นต้นไปที่ชั้น 1 อาคารยูนิลิเวอร์พิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพมหานครแห่งที่ 1 จตุจักรครับ
ค่ะแต่ถ้าน้องๆหนูๆนะคะอยากจะออกต่างจังหวัดนะคะและแบบไม่อยากไปไกลกรุงเทพมากก็ต้องที่นี่เลยค่ะสวนนงนุชพัทยา
ครับ อืม ครับ
เพราะวันพรุ่งนี้นะคะวันเด็กแห่งชาติสวนนงนุชเนี่ยเขาเสิร์ฟ3ฟรีให้กับน้องๆหนูๆค่ะฟรีแรกก็คือเข้าชมสวนฟรีไปเลยฟรีที่2คือชมการแสดงนงนุชโชว์และการแสดงช้างแสนรู้ฟรี
ครับ อืม อืม
ฟรีที่3ก็คือเข้าชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณฟรีนั่นเองค่ะที่สำคัญนะคะถ้าเกิดพาน้องๆหนูๆไปที่นี่แล้วนะคะก็อย่าพลาดค่ะพาเขาไปเที่ยวชมโซนหุบเขาไดโนเสาร์ที่มี
อืม
อ่า
ไดโนเสาร์มากกว่า 1,700 ตัว
โอ้
เชื่อว่าเด็กๆจะต้องชอบแน่นอนนะคะไปกันได้ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
พรุ่งนี้กิจกรรมมากมายทั่วประเทศไทยจริงๆ
ใช
ใช่
สำหรับเด็กๆนะฮะก็คุณผู้ปกครองนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าครับสาวน้อยคนนี้เลยครับแซมมี่นิชครับจะมาร่วมพูดคุยกับเรามาพร้อมซิงเกิลใหม่ด้วยใช่ไหมฮะ
่ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าพบกับเธอได้ครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน PT V Precision
เริ่มต้นเบรกนี้ด้วยข่าวของน้องเบลล่าคนสวยนะฮะเพราะเมื่อปลายปีที่ผ่านมาช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ครับ ฮะ
ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องเขาด้วยแ
อืม
ค่ะ
ล้วก็ไม่พลาดครับหนุ่มวินครับก็ให้ของขวัญด้วยเบลล่าบอกว่าเป็นของขวัญเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเขารู้ครับว่าเราทำงานเยอะ
อืม
หวานเชียว
<laughs> เป็นอีกคู่หนึงที่น่ารักมากจริงๆนะฮะสำหรับเบลล่าราณีและหนุ่มวินชวินนะครับล่าสุดเมื่อช่วงเทศกาลนะฮะที่ผ่านมานะครับช่วงปลายปีนะฮะชาวเน็ตตาดีแอบเห็นว่า2คนนี้ไปกินข้าวกัน
นี่ไง
และมีคลิปเนี่ยคลิปแบบนี้ออกมาในโลกโซเชียลนะฮะ
โอบแล้วโอบแล้ว
เนี่ยมีโอบด้วยมีประคองกันไปนะฮะเมื่อวานเบลล่าไปออกอีเวนต์ก็เลยเล่าถึงโมเมนต์นี้ให้ฟังนะครับบอกว่าได้มีโอกาสไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวของหนุ่มวินนะครับและตอนนั้นเนี่ยช่วงเทศกาลคนเยอะก็เลยมีคลิปออกมาตามที่เห็นและเขาก็ดูแลเราดีมากๆนะครับส่วนเมื่อวันคล้ายวันเกิดของเบลล่าที่ผ่านมาหนุ่มวินก็ได้ของขวัญนะครับเป็นของขวัญเกี่ยวกับสุขภาพเพราะเขาเห็นว่าเราเนี่ยทำงานเยอะซึ่งนักข่าวก็ถามต่อครับว่า
ครับ
ของขวัญของเขากับตัวของเขาอันไหนพิเศษกว่ากัน
นี่แน่
เบลล่าถึงเอ่ยปากบอกเลยอุ้ยคำถามแบบนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยฮะและเบลล่าก็ตอบว่าจริงๆนะฮะทุกคนรอบๆตัวเป็นของขวัญทั้งหมดเลยเขาเป็นเขาแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว
เออ หวานจริงแล้วเบลล่าสวยอะไรขนาดนั้นนะ
นั่นน่ะสิ
ออร่าไง
โอ้ยเนาะ
ตรุษจีนไงใกล้ตรุษจีนก็มีความแบบภาพแบบนี้เกิดขึ้นนะสวยงาม
เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ยินดีด้วยแฮปปี้
เนาะใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะยินดีด้วยมากๆค่ะมากันที่ข่าวคอนเสิร์ตกันบ้างดีกว่านะคะเพราะว่าพี่จิ๊บวสุดนะคะเขาจะชวนทุกๆคนค่ะไปดูคอนเสิร์ตการกุศลนะคะที่มีชื่อว่าสายใยดุจสายฝนสองดอกไม้ของน้ำใจที่จะจัดขึ้นในวันที่
ครับ
19 มกราคมนี้ค่ะ จากความสำเร็จของคอนเสิร์ตสายใยดุจสายฝนที่จัดขึ้นมาแล้ว ครั้งนี้นะคะคอนเสิร์ตสายใยดุจสายฝนกลับมาอีกครั้งค่ะ ในชื่อว่าคอนเสิร์ตสายใยดุจสายฝน 2 ดอกไม้ของน้ำใจ พร้อมกับวัตถุประสงค์เพื่อหาทุนสนับสนุนโครงการพัฒนาทักษะทางดนตรีของครูและนักเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพพร้อมเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมส่งกำลังใจเป็นของขวัญปีใหม่ และหยิบยื่นโอกาสให้กับน้องๆผู้พิการทางสายตา ซึ่งภายในงานนะคะก็มีการแสดงสุดพิเศษค่ะ โดยอาจารย์ดนูฮันตระกูลนะคะ และวงไหมไทยออเคสตราค่ะ พร้อมด้วยเสียงไทยคอรัส โดยศิลปินรับเชิญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคุณกบทรงสิทธิ์นะคะ คุณป๊อตค่ะ คุณอีทวงฟลายนะคะ รวมถึงศิลปินผู้พิการทางสายตา กลุ่มนักร้องประสานเสียงศิษย์ปัจจุบันนะคะ โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพอีกกว่า 20 คน โดยคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะดำเนินรายการโดยพี่จิ๊บวสุดนะคะ แล้วก็พี่จ๊ะจ๋าพิมรตาโอ้ยน่ารักมาเป็นคู่
ครับ มาเป็นคู่
ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีเสียงของพี่จิ๊บมาให้ฟังกันด้วยค่ะ
อยากจะขอเรียนเชิญชวนทุกท่านนะครับได้มาร่วมคอนเสิร์ตการกุศลสายใยดุจสายฝนของมูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์คอนเสิร์ตก็จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมนี้ครับเวลาบ่าย 2 โมงที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมก็จะมีวงใหญ่ออเคสตราเลยครับโดยท่านอาจารย์ดนู ฮันตระกูลนะครับและวงไหมไทยนะครับศิลปินรับเชิญใจบุญเรามีมากมายครับมีคุณกบทรงสิทธิ์สาวสาวสาวป๊อตธนชัยนะครับมีคุณแก้มคุณอีทวงฟลายมีผมนะครับจิ๊บวสุนะครับและมีคุณกระดาพริมรตานะครับเป็นพิธีกรรายได้จากคอนเสิร์ตทั้งหมดนั้นก็นำไปช่วยให้กับโรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งประเทศไทยก็เป็นงานคอนเสิร์ตที่ซ้อมกันมาเต็มที่นะครับและศิลปินทุกท่านก็ตั้งใจที่จะมามอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้นะครับบัตรตอนนี้มีจำหน่ายแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับแล้วก็ที่มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทย วันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมนี้นะครับถ้าหากว่าไม่มีอะไรนะครับมาพบกันนะครับที่หอประชุมเล็กศูนย์วัฒนธรรมเจอกันที่คอนเสิร์ตและมีความสุขได้บุญด้วยกันครับ
ส่วนตอนนี้นะครับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับเป็นสาวน้อยมากความสามารถศิลปินจากค่าย I AM นะครับต้อนรับน้องแซมมี่นิชนะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการถามน้องว่า
นี่แน่
อายุเท่าไหร่ ตกใจกันหมดทุกคน
ตกใจ
อายุเท่าไหร่นะครับ
18ค่ะ
18 ปี
เด็กมากลูก
ซึ่งเข้าวงการไม่ใช่ตอน18ด้วย
ก่อนหน้านี้ปะ
17ค่ะ
ประมาณ 17
17 ปีน้องเดบิวต์ตอน17ปี
7 ปี
ใช่ค่ะ
ซิงเกิลแรกที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้คือเพลงอะไรครับ
เพลงช้าช้าค่ะ
เพลงชาๆเป็นซิงเกิลแรกนะครับก็
ช้าช้า
วันนี้มาฝากฝังซิงเกิลที่2
ใช่ให้น้องแนะนำ
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ตัวไหม
แต่ว่า นึกถึงว่าเขามีท่ามีทางมีอะไรอย่างนี้ไหมคะเวลาแบบว่า
มีไหม ปกติศิลปินมาก็จะแบบว่ามีท่าอะไรอย่างนี้แต่นั้นจะ
มีท่าแบบ
แซมมี่นิชเนี่ย
เป็นกรุ๊ปส่วนใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้
อุ้ย
ให้พี่แจ็คกี้
น้องทำเหรอ
ว้าย
คิดให้ดีกว่าเวลาน้องไปคอนเสิร์ต
ขอ
จริงปะเนี่ย
เวลาน้องไปคอนเสิร์ตใช่
สักท่าได้ค่ะขอสักท่าหนึ่งค่ะ
มาขอสักท่า
แล้วก็เดี๋ยวทุกคนทำด้วยกันนะคะ
โอเค
มันกดดันหลังกันแล้ว
มา
เนี่ยกดดันละ หนึ่งสองสามสามีนิชนี่ละกันดูแบบไว้ใส
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
ลองไหม
อ่ะพร้อมกันนะคะ
พร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
แซม
แซมมี่
สามี
มี่นิช
นิช
นิช
ค่ะ
จะทำอะไรเนี่ย
ดูเป็นวงเดียวกันไหม
เดี๋ยวก่อน
ดูเป็นกรุ๊ป
เป็นกลุ่มใหม่ค่ะ
โหดูคุณพี่เขาขำใหญ่เลยนะนั่นน่ะ
ศิลปินค่ายใหม่ค่ะ
เออแต่ว่าไม่ได้นะน้องเป็นศิลปินคนแรกของค่าย
ฮะ
I am ด้วย
ครับ
อืม
อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการมาเป็นศิลปินของค่ายนี้ได้ยังไงคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ได้มีการออดิชั่นผ่านพี่นิกจีนี่ที่ทำ Genie Records ม
อ๋อ
อ๋อ
าก็เป็นเกียรติมากแล้วก็พี่เขาชอบการที่หนูแบบเต้นแล้วก็ร้องไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบ movement ของหนูค่ะก็ได้มาร่วมค่ายนี้ค่ะ
อืม
อ๋อ
โอ้โหคือจะบอกว่า เรื่องความสามารถน้องเนี่ย เยอะมากๆนะ
ครับ
ค่ะ
ทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็ไปเรียนเต้นเพื่อนพี่เอาเอมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วความฝันของหนูที่อยากจะเป็นนักร้องนี่ตั้งแต่เด็กๆเลยป่ะคะหรือว่า
อืม
เปล่าค่ะหนูเพิ่งเริ่มเป็นอยากตอนช่วงโควิดค่ะเพราะว่าเบื่อเราเล่นเปียโนแล้วก็ร้องเพลงที่บ้านเองอะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อ๋อแล้วหนูไปเรียนที่ LA นี่เรียนนานไหมคะหรือว่า
อืม
LA หนูเรียนเต้นอยู่แล้วค่ะปกติหนูเป็นแดนเซอร์จริงๆแล้วเป็นหลัก
โอ้
อืม
คือแดนเซอร์มากกว่านักร้องในซ้ำตอนแรกแล้วก็ไปเรียนเต้นทุกซัมเมอร์ที่ LA ค่ะ
อืม
ทุกซัมเมอร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
ตั้งแต่ตอนนั้นหนูน่าจะ10อะค่ะตอนนี้หนู 18แล้ว
โอ้โห เป็นการเตรียมความพร้อมที่ long term
ไม่แต่ดีเนาะคือเขารู้
เก่งมาก
ว่าเขาชอบอะไรตั้งแต่
โอ
ใช่ใช่
ยังเด็ก
้ดีจัง
ใช่
ใช่ค่ะชอบเต้นตั้งแต่ดู
เลยอ่ะ
Academy Fantasia ตอน
โอ
อ๋อแล้วก็
้
นานมากนานมากจริงๆนะครับ
ไปเรียน อืม
แล้วทำไมเราถึงแบบเฮ้ยชื่นชอบด้านนี้การร้องการเต้น
พอเห็นพี่ๆเขาเต้นแล้วเห็นเขาดูเท่มากบนเวทีก็เลยอยากเป็นเหมือนพี่ๆเขาค่ะ
อ่า นะซึ่งวันนี้มันไกลเกินกว่าการเป็นแดนเซอร์แล้วไง
ใช่
มาในฐานะศิลปินแล้วก็เดินทางมาถึงซิงเกิลที่ 2 แล้วด้วยอย่างที่บอกไป
ใช่ค่ะ
ต้อง
นะฮะซิงเกิลแรกช้าๆส่วนเพลงนี้คือซิงเกิลที่
อืม
2 ชื่อเพลงว่า
แค่ส่องค่ะ
แค่
อืม
แค่ส่อง
ส่องไปส่องอะไรใครฮะ
ใช่ค่ะ ส่อง IG ค่ะส่องโซเชียลมีเดีย
อ๋ออ๋อ
แบบเด็กวัยรุ่นนะคะชอบส่องกัน
สายส่อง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 
เออ เล่าให้ฟังหน่อยเพลงนี้เป็นสไตล์ไหนอะไรยังไงแค่ส่อง
เป็นสไตล์ช้าๆนิดนึงแบบฟังง่ายๆสบายๆแล้วก็เป็นเพลงเหมือนแบบแอบคิดถึงใครสักคนแอบชอบใครสักคนนะคะ
อืม นี่ตรงกับชีวิตพี่แจ็คกี้เขานะ
อืม
โอ๊ย
อ่ะโยนดิฉันอีกแล้วเหรอคะคุณอาม
ชอบส่องชอบส่อง
คือแต่ว่าดิฉันเนี่ยในเรามันก็ต้องยอมรับว่าเราเข้าสู่วัยชราเนาะเราอาจจะยังไม่เข้าใจมากว่าแค่ส่องเนี่ยคือแบบเราส่องขนาดไหน
เดี๋ยวกันดิ
เออเออ
อะไรที่แบบเรียกว่าส่อง
เออ
ก็แค่เหมือนส่อง story ใช่ค่ะแต่ไม่กดไลค์อะไรอย่างงี้ส่องแบบให้เขาไม่รู
อ๋อ
้
แสดงตน
follow ไหม follow ไหม
follow ได้ค่ะ
follow ได้แต่ว่าแค่
follow ได้
ไม่กดไลค์ให้รู้
ไม่กดไลค์เฉย
ไม่กดไลค์ให้รู้ไม่มีคอมเมนต์
ไม่มีคอมเมนต์แต่ดูทุกรูป
ไม่คุยด้วย
อ๋อไม่คุยด้วยแล้วก็คอยขยายดูด้วยใช่ไหมเดี๋ยวอยู่ตรงไหนยังไง
อ๋อไม่คุยด้วย แค่ซูมค่ะ
ถ้างั้นไม่ใช่แจ็คกี้แล้วตรงกับพี่บินมากกว่า
ซูมซูม อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละผมดูแต่เด็กตอนนี้ดูแต่เด็กน้อยๆจะเกิด
ๆอ๋ อ อ๋อ
คนนี้น่ากลัวมาก คนนี้น่ากลัวมากเลย
โอ้ทำยังไงดีเออ
อ้าวแล้วอย่างเมื่อปลายปีที่แล้วก็แนะนำเพลงนี้ไปร้องโชว์ในงานด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วบรรยากาศตอนไปโชว์เป็นยังไงบ้างอ่ะ
ฮะ
เป็นงานคาวนต์ดาวน์ของไอคอนสยามซึ่งที่เป็นเวทีเดียวพี่ลิซ่าเลยซึ่งใหญ่มากค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นแต่ว่าสนุกเพราะหนูชอบเล่นกับวงสดอยู่แล้ว
อ
อืม
โอ้ยนี่ไงมีภาพบรรยากาศที่ด
ืม
ใชู่ ค่ะ
feedback เป็นไงบ้างครับหลังจากแบบปล่อยเพลงนี้ไป
ดีมากค่ะทุกคนคนมันแบบติดตามหนูมากขึ้นแล้วก็มาฟังเพลงหนูมากขึ้นค่ะก็เป็น
อืม
โอ้แต่เห็นเขาก็เอาไปลอง
เกียรติมากที่ได้ไปร่วมงานนี้
cover กันเยอะนะดิฉันเปิดใน TikTok เห็นคุณแน็กชาลีปะ
ใช่ใช่ค่ะ TikTok
พอเราได้ยินแล้วคุ้นเลยเนาะ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้
หนูก็
แปลว่าเพิ่งปล่อยมาด้วยแล้วก็กระแสตอบรับก็แปลว่าดีมากนะ
ใช่ค่ะ ดีใน TikTok ดีมากค่ะ
ใช่ไหม
อีกสักหน่อยจะมีในช่องของพี่แจ็คกี้เขา
รอค่ะรอดูเลย
แซมมี่
อย่าเลยฉันอายน้อง18ให้น้องได้มีประสบการณ์ดีๆ หรือว่ามีตัวอย่างดีๆดีกว่าเออใช
ให้น้องมีภาพจำดีๆใช่ไหม
อ่ะก่อนจะไปชมโชว์กันให้น้องแซมมี่ฝากผล
่
ฝากซะหน่อยครับ
งานเพลงนี้กับแฟนๆหน่อยครับ
ก็ฝากเพลงแค่ส่องไว้ด้วยนะคะ ฟังได้แล้วในทุก streaming platform จากค่าย I Am Music Label แล้วก็อย่าลืมไปตาม Sammy Niche ได้ในทุก streaming platform เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า
น่ารักอ่ะ
น่ารักวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณแซมมี่นิชมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ค่ะ
ที่มาร่วมพูดคุยกับพวกเราในข่าวสามสี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะปล่อยให้น้องเนี่ยได้ร้องเพลงกันแบบเต็มๆกับ
ครับ
ได้โชว์ได้โชว์
เพลงที่ชื่อว่าแค่สองนั่นเองนะคะแล้วช่วงหน้านะคะ
อ่าฮะ
เรากลับมาติดตามข่าวไอทีกับพี่ซีชัปวี แต่ว่าสำหรับเบรกนี้เรายกให้กับน้องแซมมี่นิชไปเลยค่
ครั
ครับเชิญเลย
ะ
บ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
มากเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่จะถ่าย story ค่ะ
คิดถึงเธอเธอรู้ไหม ขอคิดถึงเธอได้ไหม ไม่รู้ไม่เป็นไรฉันก็ยังจะอยู่ตรงนี้ เพราะรู้ว่าเธอไม่รักเลยไม่กล้าพอจะทักบางวันแค่อยากจะรู้ว่าเธอสบายดี ที่ฉันเคยบอกเธอว่ารัก สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงคนรู้ใจ ที่เธอเอ่ยบอกว่าไม่รัก แต่จะเป็นไรไหมถ้าฉันยังรักส่องไอจีเธออยู่ทุกวันอยากจะรู้เธออยู่ไหนกันทำอะไรบ้างแต่ละวันที่ผ่านไป เมื่อวันเวลาไม่คืนย้อนไปไม่อาจทวงคืนคำในหัวใจสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์เราเปลี่ยนไป ไร้คำไม่ใจ แม้ถึงเท่าไรแต่เพราะใจเธอไกลมันเลยไม่เคยถึง คิดถึงเพียงเธอ ต้องการแค่ไหน วันนี้มันพูดไม่ได้สักคำ Every time that I think ว่าฉันคิดถึงเธอ But ท้ายรูปที่ขึ้นอยู่ใน IG เธอเธอรู้ไหมว่าบางวันฉันยังฝันละเมอฉันนั้นยังได้เจอยังได้ไลน์คุยกันนะแล้วบางทีก็เข้าไปแค่มาเราเรื่องที่รูปที่ไอได้ยืนอยู่ข้างอยู่ดูชัดไปบางเรื่องที่เคยเฟื่องฟู I think of you I think of you ที่ฉันเคยบอกเธอว่า กสุดท้ายก็กลายเป็นเพียงคนรู้ใจ ที่เธอเอ่ยบอกว่าไม่รัก แต่จะเป็นไรไหมถ้าฉันยังรักยิ่งส่องไอจีเธออยู่ทุกวันอยากจะรู้เธออยู่ไหนกันทำอะไรบ้างแต่ละวันที่ผ่านไป เมื่อวันเวลาไม่คืนย้อนไปไม่อาจทวงคืนคำในหัวใจสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์มาเปลี่ยนไป ร้อยคำในใจ แม้ถึงเท่าไรแต่เพราะใจเธอไกลมันเลยไม่เคยถึง คิดถึงเพียงใด ต้องการแค่ไหน วันนี้มันพูดไม่ได้สักคำร้อยคำในใจ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
พีที อลูแม็กซ์ ก๊าซหุงต้มถังอลูมิเนียม
ตอนนี้ซีอยู่ที่ First Look นะคะที่ Samsung เนี่ยจะมีการประกาศเปิดตัวความร่วมมือใหม่ๆนะคะรวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ทางด้านจอภาพรวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่น่าสนใจประจำปี 2025 ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราส่องกระจกแล้วทุกวัน แต่ว่าได้คำแนะนำเป็นต้องใช้ครีมอะไร สมองไม่ต้องคิดเลยนะคะว่าเช้าวันนี้เนี่ยสภาพผิวเราเป็นยังไงแค่ทำการส่องกระจกค่ะทำการแนะนำเครื่องสำอางประจำวันให้เราโดยการที่เขาเนี่ยใส่ระบบความฉลาดของสภาพผิวหนังของคนเนี่ยมัน 20,000 กว่าโหเรามีสภาพผิวหนังได้ประมาณ 20,000 กว่าแบบเลย ตั้งแต่ผิวเป็นผื่นไหมเป็นแบบตีนกาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันชัดมากเห็นไหมเห็นตัวจอเนาะค่อนข้างชัดมากเลยทีเดียวเดี๋ยวซีจะลองพิสูจน์สภาพผิวหนังของซีนะคะ หน่วยกล้าตายอีกแล้วนะคะ มาลองดูกันค่ะ ดูเป็นกระจกมาก โอ้โหจอชัดมากอ๋อโอเค นี่คือจุดขายเขานะคะ ก็คือว่าถ้าวางไว้ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางนะ ก็คือต่อไป PC ไม่ต้องทำงานเลยนะคะ แค่เราเอาหน้าเรามาส่องเราก็รู้สึกอยากจะใช้ Laneige ขึ้นมานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า อ๋อ นี่ปัญหาผิวฉันเป็นแบบนี้นี่เอง เพราะว่าครีมวันนี้ในเคาน์เตอร์เครื่องสำอางมันเยอะมากเลือกแทบแบบยากมากจริงๆนะคะ ไม่รู้จะเลือกอะไรก่อนดีนะคะ ดังนั้นส่องกระจกตัวนี้แนะนำสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยเลยทีเดียวเผลอๆเนี่ยกดสั่งกลับบ้านได้เลยนะเนี่ยและนี่นะคะหุ่นยนต์ของ Samsung ที่ชื่อ Ballie นะคะ เรารอให้มันมาขายนานแล้วนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยดูมีทิศทางที่ชัดเจนมากขึ้นจะบอกว่า personality มันในปี 2025 เนี่ยมีความละม้ายคล้าย R2D2 ค่ะ ก็คือลำโพงเสียงดังมากเห็นไหมในซีพูดเสียงเนี่ยแข่งกับมันอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าตัวมันเนี่ยมันกับโปรเจคเตอร์เดินได้ที่ต่อกับตัวลำโพง มีล้อนะคะ แล้วก็สามารถฉายโปรเจคเตอร์ไปที่พื้นเพื่อทำการพูดคุยแล้วก็ตอบคำถามได้ เป็นหุ่นยนต์ companion robot ที่ดูแลบ้านรวมไปถึงแบบตอบคำถาม ทุกๆ เรื่องที่เราต้องการที่จะรู้อะให้เราได้เลยค่ะ ถ้าเกิดอยากได้ข้อมูลอะไรที่เยอะมากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะส่องโปรเจคเตอร์แล้วก็ข้อมูลเนี่ยไปที่กำแพงทันทีให้เราได้ดูใหญ่ ๆ เลยค่ะ ตอนนี้จะอยู่กับตัวโปรเจคเตอร์ใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ชื่อว่า Samsung The Premiere 5 นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์ที่ซีชอบมากเลย เพราะว่ามันสามารถฉายลงวัตถุได้รวมไปถึงเนี่ยมันเป็นแบบ UST นะคะ ก็คือ Ultra Short Throw ก็คืออยู่ระยะที่ติดกับผนังนะ หรืออยู่ห่างผนังเนี่ยแค่ประมาณ 0-10 เซนเนี่ยสามารถฉายภาพได้อย่างชัดเจน ไปได้ไกลถึงประมาณ100 นิ้วเลยทีเดียวนะคะ อันนี้เขาลองฉายมาบนโต๊ะแล้วก็เอาสีเทียนมาให้ซีลองวาดรูปดูนะคะ ฉันต้องการสิ่งนี้แล้วล่ะ ฉันคิดว่านี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะพอซีวาดออกมาซีก็อาจจะเอาไปแบบให้เด็กๆอ่ะวาดทำกิจกรรม แรงเงาวาดรูปตามอะไรแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็เป็น touch screen ด้วยนี่ โอ้มัน touch ได้ค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยค่ะ ทุกความฉลาดของ AI จะเข้าไปอยู่ในทุกอุปกรณ์ของ Samsung ตั้งแต่ปี 2025 เราพอคาดเดากันได้เลยว่าความฉลาดจะมาเยือนในทุกจอของเราค่ะ
ขอบคุณพี่ซีด้วยนะคะ
แล้ววันนี้หมดเวลาของรายการข่าวสามสีแล้วนะครับ ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮร์และผลิตภัณฑ์รัชชาวิตซีแอดวานซ์พีเซรั่มนะฮะชุดพิธีกรจากลิชิลิสและก็โรสลินออฟฟิเชียลครับ
รวมถึงใครนะครับที่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตัวเองมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผมหลุดร่วงบ่อยเหลือเกินนะครับช่วงท้ายรายการห้ามพลาดกับตลาดไทยนิยมนะครับพี่อาร์มวิบูลย์มีเคล็ดลับและก็สิ่งของดีๆมานำเสนอนะครับติดตามกันได้ท้ายรายการนะครับวันนี้เรา3คนพร้อมทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดต่อ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือช่วงตลาดไทยนิยมช่วงนี้เราเปิดขึ้นมาให้คนไทยได้มีโอกาสได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่เกิดจากความสามารถของคนไทยครับวันนี้จะเป็นการเปิดตัวซองที่ผมถืออยู่ในมือนี้มีชื่อว่า Nice K Biotin Hair Serum ครับซองนี้มีปริมาณ 25 ml เพื่อบำรุงเส้นผมหลังจากที่เราสระผมเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นผมที่หมาดหรือผมที่แห้งเราใช้ Nice K Biotin Hair Serum นวดผมได้ทันทีโดยไม่ต้องล้างออกทำให้เส้นผมของท่านนุ่มสลวยเงางามมีน้ำหนักจัดทรงง่ายทำให้ท่านหวีผมของท่านได้ง่ายไม่พันกันปัญหาผมเสียและการหลุดร่วงของเส้นผมเมื่อใช้เป็นประจำประกอบไปด้วยส่วนผสมจากเคราตินโปรวิตามิน B5 บำรุงเส้นผมให้เส้นผมของท่านแข็งแรงไบโอตินโจโจบาออยช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะรวมถึงวิตามิน E ปกติเขาจะจำหน่ายซองละ 69 บาทแต่วันนี้ให้คนไทยได้ทดลองใช้โปร 6 ซองครับรวมมูลค่า 414 บาทในราคาเลขสวยๆเพียง 234 บาทครับ รวมค่าส่งฟรี ถ้าท่านสนใจโทรเข้ามาที่หมายเลขนี้ครับ 081 3168 168 081 3168 168 หรือท่านที่ถนัดที่จะสแกนไลน์หน้าจอของท่านเลยครับ สแกนไลน์แอดไทยนิยม ค่าส่งฟรี โทรเดี๋ยวนี้ได้เลยครับ